จิตกรออนแอร์
คุณไพศาลพืชมงคล
ค่ะ
คอลัมน์บ้านเกิดเมืองนอนฮะ ในนามปากกาสิริอัญญา
ค่ะ
บอกโฉมหน้าขั้วการเมืองใหม่ หลังกรณีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีผ่านไปความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในทางการเมืองก็ค่อยๆแย้มพรายให้เห็นโดยเฉพาะในขั้วรัฐบาลเริ่มตั้งแต่การเคลื่อนไหวให้หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลาออกเพื่อปรับปรุงคณะกรรมการบริหารมาจนถึงข่าวที่คณะกรรมการบริหารเกินครึ่งหนึ่งลาออกเพื่อให้มีผลให้คณะกรรมการบริหารพ้นจากตำแหน่งและตั้งคณะกรรมการบริหารกันใหม่ เนื้อใหญ่ใจความก็คือ มีความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริหารชุดปัจจุบันของพรรคพลังประชารัฐโดยให้หัวหน้าพรรคเลขาพรรคและเหรัญญิกพรรคพ้นจากตำแหน่งและจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ซึ่งเป็นสายตรงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ในที่สุดคณะกรรมการบริหารชุดปัจจุบันก็ยังสามารถรักษาอำนาจและดำรงตำแหน่งต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ โดยมีการแต่งตั้งประธานยุทธศาสตร์พรรคซึ่งเป็นอดีตนายทหารที่เคยเป็นคู่แข่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาก่อนจากนั้นก็มีข่าวคราวการสร้างภาพลักษณ์ว่ากลุ่ม3ป.เป็นพี่น้องกันมาด้วยกันและจะไม่ทอดทิ้งกันจนวันตายนั่นเป็นสิ่งที่ประชาชนเห็นได้จากปรากฏการณ์และข่าวคราวตามสื่อมวลชนแต่ในอีกด้านหนึ่งกลับปรากฏว่าการประชุมสภาล่มแล้วล่มเล่าสาเหตุเกิดจากพรรคร่วมรัฐบาลไม่สามารถเข้าร่วมประชุมให้ครบเป็นองค์ประชุมได้จึงเป็นสัญญาณชัดเจนว่าเป็นการแสดงท่าทีประท้วงอย่างหนึ่งของสสฝ่ายรัฐบาลนั่นเองเสียดายที่ไม่ปรากฏรายชื่อว่ามีใครบ้างที่ไม่เข้าร่วมประชุม ที่สำคัญกว่านั้นคือการประชุมสภากลับไม่มีกฎหมายสำคัญของรัฐบาลเข้าสู่การพิจารณาเลยโดยเฉพาะกฎหมายการเงินและกฎหมายสำคัญที่จำเป็นต่อการบริหารราชการแผ่นดินเช่นกฎหมายการกู้เงินเพื่อนำมาใช้จ่ายตามงบประมาณเป็นต้นปรากฏการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่ายังมีความไม่ลงตัวกันภายในฝ่ายรัฐบาลเพราะถ้าหากมีการเสนอกฎหมายสำคัญเข้าสู่การพิจารณาแล้วร่างกฎหมายนั้นถูกสภาคว่ำหรือรัฐบาลแพ้เสียงแก่ฝ่ายค้านก็ย่อมส่งผลให้นายกรัฐมนตรีต้องลาออกหรือต้องยุบสภาและเพราะไม่มีความแน่นอนดังกล่าวจึงไม่สามารถนำเสนอร่างกฎหมายให้สภาพิจารณาได้และนั่นก็หมายถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่บ้านเมืองและราษฎรทั้งปวงอันเป็นผลจากความไม่ลงตัวกันภายในรัฐบาลในช่วงเวลาเดียวกันนั้นก็ปรากฏข่าวว่าอดีตนายทหารผู้ใกล้ชิดของนายกรัฐมนตรีลาออกจากพรรคพลังประชารัฐและไปเข้าร่วมกับพรรคกล้าของนายกรจาติกวณิชโดยมีคณะทำงานหลายคนเข้าไปช่วยดำเนินกิจกรรมทางการเมืองของพรรคกล้าด้วยจึงทำให้พรรคกล้าถูกจับตามองว่าเป็นพรรคในเครือข่ายของนายกรัฐมนตรีหรือเป็นพรรคที่จะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งหน้า ในเวลาเดียวกันนั้นก็มีนักการเมืองสังกัดค่ายกปปส.เคลื่อนตัวกันไปเข้าพรรคกล้าอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่ากลุ่มกปปส.ของนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้นก็เป็นน้ำเนื้อเดียวกันกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงทำให้พรรคกล้าถูกจับตามองมากขึ้นผมแทรกตรงนี้ได้ไหม
ค่ะว่า
สุเทพเกลียดกรมากนะครับ
ทำไมเอาความจริงมาเล่า
บนเวทีกปปส.ยังด่ากรอยู่ครึ่งชั่วโมง
ตอนนั้นเรื่องอะไรตอนนั้น
จำไม่ได้เหรอจนคุณกรแกแย้งอะไรสักเรื่องหนึ่ง
อ่า
เขาไม่ได้ลงรอยกันนะครับ
อืม
บทวิเคราะห์ของคุณไพศาลตรงนี้จึงผิด
อืม
ที่ว่าจะมีกปปส.ไหลเข้าไป
อืม
มีคนเดียวที่เข้าไปทำงานอยู่ตอนนี้คือพุทธิพงษ์ปุณกัน อุ้ยไม่ใช่
เป็นทหาร
เขาจับไอ้นี่จับประเด็นผิด
อืม
พุทธิพงษ์ไปช่วยสองกุมารอยู่
อืมใช่
ที่จะไหลไปเนี่ยไหลไปสองกุมารไม่ได้ไหลมาพรรคกล้า
ค่ะ อืม
โดยพล็อตที่คุณไพศาลพูดทั้งหมดเนี่ยใช่
อืม
แต่ไม่ใช่พรรคกล้า
อืม
และพรรคกล้าไม่มีวันเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายก
ค่ะ
แต่ร่วมรัฐบาลและยกมือให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกได้
อืม
แต่จะเสนอชื่อตั้งแต่แรก impossible
อืม
ตรงนี้จึงไม่เห็นด้วยนะครับ
อืม
ถัดมา
ค่ะบอกว่าแต่ไม่ทันไรการประกาศจัดตั้งพรรคไทยภักดีของคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมก็เกิดขึ้นโดยมีอดีตแกนนำกปปส.หลายคนเข้าร่วมโดยตรงหรือไม่ก็สนับสนุนอยู่ภายนอกและได้ประกาศอย่างเด่นชัดตั้งแต่ระยะเริ่มแรกว่าพรรคไทยภักดีจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งหน้าโดยที่ไม่มีเสียงปฏิเสธจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดังนั้นในขณะนี้จึงมีพรรคพลังประชารัฐและพรรคไทยภักดีที่ประกาศเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยที่ไม่มีเสียงตอบรับจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่ายินดีจะให้พรรคใดเสนอชื่อเป็นนายกเพราะ
เขามีสโลแกนใหม่แล้วเมื่อกี้นี่ไง
ไม่มีตู่
ไม่ต้องมีตู่กูก็ชนะ
ไม่งอจ้ะอย่างนี้
<laughs>
นะแล้วบอกว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ปรากฏข่าวการเคลื่อนไหวตั้งพรรคใหม่ของกลุ่มสี่กุมารนี่ไงและจะมีการประสานกับนักการเมืองหลายพรรคเชิญชวนให้มาอยู่ในพรรคนี้เป็นวิธีการและลีลาอย่างเดียวกันกับการเชิญชวนนักการเมืองต่างๆเข้ามาร่วมพลังประชารัฐในยุคสมัยที่กลุ่มสี่กุมารเป็นแกนนำในการจัดตั้ง
เหมือนเป๊ะเลย
โมเดลนั้นเลย
แต่ไม่ 100% นะ
ค่ะ
ไม่มีการไปบีบคนที่มีคดีติดตัว ไม่มีการปล่อยไอ้นักการเมืองท้องถิ่นออกจากบัญชีแบ็คลิสต์
ค่ะ
แล้วก็มาเข้าทีมพรรคพลังประชารัฐ
อืม
ไอ้กระบวนการพวกนั้นทำไม่ได้
ค่ะ
นะของ สองกุมารเนี่ยตอนนี้อำนาจรัฐไม่ได้อยู่ในมือเขา
ค่ะ
เขาก็เลยทำได้แค่เชิญและชวน
มาอยู่กับเราสินะหลังจากนั้นก็มีแกนนำของกลุ่มกปปส.บางส่วนแสดงท่าทีว่าจะเข้าไปร่วมกับพรรคสี่กุมารด้วย บอกนั่นเป็นเรื่องการขับเคลื่อนทางการเมืองของพรรคที่ตั้งใหม่3พรรค พรรคกล้า พรรคไทยภักดี และพรรคของสี่กุมาร มีท่าทีเบื้องต้นเห็นได้ชัดว่าสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก หรือพร้อมที่จะเข้าร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์หลังการเลือกตั้งครั้งหน้า ขณะเดียวกันถ้อยทีถ้อยอาศัยที่แสดงออกโดยพรรคประชาธิปัตย์ในการตัดสินใจไม่ส่งผู้สมัครเลือกตั้งกทมขออภัยเลือกตั้งกรุงเทพเขต9หลักสี่เนี่ยเพื่อเปิดโอกาสให้พลังประชารัฐที่มีคนของกลุ่ม3ชเป็นผอ.เลือกตั้งได้แข่งกับเพื่อไทยอย่างเต็มที่ก็ได้แย้มพรายท่าทีสำคัญของปชป.ให้ปรากฏต่อสาธารณะแล้ว ดังนั้นต้องจับตาดูการเคลื่อนไหวและการประสานงานของประชาธิปัตย์พรรคกล้าไทยภักดีและสี่กุมารว่าจะเป็นยังไงต่อไปขณะเดียวกันปรากฏว่าขบวนการองครักษ์เสื้อทองที่พิทักษ์ปกป้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ปรากฏต่อสาธารณะและรู้จักกันดีได้เคลื่อนไหวสอดประสานกันอย่างต่อเนื่องในลักษณะด้อยค่าพลังประชารัฐฟาดลุงป้อมหวดธรรมนัสอย่างต่อเนื่องจนเป็นที่แปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะบางคนในกลุ่มองครักษ์เสื้อทองนี้ก็นั่งทำงานอยู่ในทำเนียบรัฐบาลนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เห็นแนวโน้มการจัดตั้งขั้วหรือจับขั้วการเมืองใหม่ที่อาจทำให้การเมืองของประเทศพลิกผันเพราะในขณะเดียวกันนั้นก็เกิดข่าวคราวและกระบวนการที่จะยุบพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลพลังประชารัฐและพรรคไทยสร้างไทยอย่างต่อเนื่องด้วยสำหรับพรรคพลังประชารัฐนั้นแม้ยังคงกำลังตั้งมั่นอยู่แต่มีหรือที่จะไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นประการใดต้องจับตาดูว่าพรรคพลังประชารัฐเช่นเดียวกันว่าจะยอมยืนเป็นต้นไม้ที่แห้งเฉาตายหรือจะมีท่าทีอย่างไรต่อไป
คือฟังดูจากหลายๆบทความต่อกันเนี่ย ผมว่าสโลแกนไม่ต้องมีตู่กูก็ชนะเนี่ย เอาจริงนะ
ก็ทำให้เห็นแล้วนี่
ผมว่าธรรมนัสเป็นคนเอาจริงนะ
ค่ะ
แล้วจะเห็นว่าลุงป้อมก็ไม่ได้ทิ้งธรรมนัสนะ
ใช่
และผมเคยตั้งข้อสังเกตทั้งกับคุณและกับน้องหนิงว่าธรรมนัสจะก่อการโค่นประยุทธ์ได้ตามลำพังเหรอตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ
ถ้าไม่มีแบ็คไฟเขียว
ถ้าไม่มีแป๊ก
<laughs> อยากกำกวมสิ
แบ็คมันดูบอใบไม้
<laughs>
ใช่ไหม ผมว่าเขาเอาจริงแล้วล่ะ ไม่มีตู่กูก็ชนะ
ค่ะคอยดู
ถ้าสมมติว่าอ่ะ เดี๋ยวพอเกิดพรรคสี่กุมารซึ่งมีสองกุมารเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้ว ดีลกันได้ ว่าจะชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
ค่ะ
ซึ่งเขาคงไม่ประกาศเดี๋ยวนี้
ใช่
เขาต้องไปรอประกาศตอนนู้นแหละ
กักไว้ก่อน
แต่ว่าให้ดูปรากฏการณ์
ค่ะ
ถ้าสมมติว่ามีการยุบสภาเนี่ย ผมเชื่อว่ากลุ่มสามมิตร จะไม่อยู่กับธรรมนัส
อืม
เพียงแต่ว่าจะไปอยู่กับเพื่อไทย จะไปอยู่กับภูมิใจไทย
อืม
หรือจะมาอยู่กับสี่กุมาร
ค่ะ
ก็ต้องติดตามต่อไปเพราะตอนเขี่ยสี่กุมารมา
ค่ะ
กลุ่มสามมิตรก็ร่วมด้วยนะในการถีบสี่กุมารออก
อ่ะ แต่การเมืองสุดท้ายก็ไม่รู้
แต่การเมืองสุดท้ายก็ร่วมกันได้
ก็ไม่รู้นะ
แต่ธรรมนัสก็จะสู้ตาย สู้ชนิดที่ว่า
ไงขุด ขุมกำลังทุกสิ่ง
ใครจะตั้งรัฐบาลก็ต้องมาง้อกู
ของเขาดีจริง
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทย
ค่ะ
หรือเพื่อตู่
ค่ะ
ก็ต้องมาง้อกู
อ่ะ ต้องมาเกาะมาชวนบ้าง
อย่างน้อยเขาสามารถทำให้ตัวเองเป็นพรรคที่มีอำนาจต่อรองได้
ก็ feel เหมือนภูมิใจไทยตอนนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ และทีเนี้ยเก้าอี้รัฐมนตรีที่เขาต้องการนะเขาต้องได้
อ่ะ อืม
ไม่ต้องมีตู่กูก็ชนะ
อืมเอาสิ
ไอ้พวกมีตู่กูว่าเป็นภาระ
อืมเพราะเคยแล้ว <laughs> เคยเป็นมาแล้ว
นึกออกไหมว่า
<laughs> เคยเจ็บมาแล้ว
ใช่บิ๊กตู่มีคนรักเยอะจริงๆแต่ในแง่ของประสิทธิภาพอะ
อ่า ฮะ
และถ้าบิ๊กตู่ยังไปอยู่ในพรรคสี่กุมารสถานการณ์มันต่างจากเดิมยังไงอะ
อืม
แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดไม่พอใจอะไรกัน
ก่อนอีรอบเดิม
มันก็จะเป็นอีรอบเดิมและบ้านเมืองกูต้องอยู่กับแบบนี้เหรอ
ค่ะ
อยู่กับการเมืองที่ไม่รู้จะต้องมั่นคงยังไง
อืม
แบบนี้เหรอ
อืม
นี่แหละฮะ ความมันของยุทธศาสตร์ต่อไปไม่มีตู่กูก็ชนะใครมีตู่กูว่าเป็นภาระ
การเมือง ค่ะ <laughs> สโลแกนพรรคเหรอ
<laughs> ไม่สโลแกนยุทธศาสตร์การเลือกตั้ง
<laughs> ค่ะ
มันจึงต้องถึงเวลาหาคนอื่นขึ้นมาชูได้แล้วครับ
ค่ะ
ไม่งั้นบิ๊กตู่ต้องไปตั้งพรรคเองครับ
อืม
มันจึงจะเป็นคนนั่งกับเก้าอี้ที่เป็นเนื้อเดียวกัน
ค่ะ
ไม่เช่นนั้นเก้าอี้ก็โยกไปโยกมาอีกคนนั่งก็หงุดหงิดไปหงุดหงิดมา
อืม
ไม่เป็นอันได้ทำอะไร
อืม
และบ้านเมืองเราต้องรอให้เขาทะเลาะกันเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่คือคำถามทิ้งท้าย
จิตรกรออนแอร์